แม้ว่าท่านผู้นั้น จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลย เราอย่าไปดูถูกนะ พวกที่เรียนเก่งๆจำมากๆนี่พระพุทธเจ้าว่าให้สรรเสริญ อัศจรรย์ยกย่องอย่าไปดูถูก พวกเราเดี๋ยวนี้มักจะเข้าใจกันผิดๆพระที่อยู่ในป่าเจริญสมาธิภาวนา ดูถูกพระที่อยู่ในบ้าน ที่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ส่วนพระที่อยู่ในบ้าน ก็มักจะดูถูก พระที่นั่งหลับหูหลับตาในป่าในดง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ที่ศึกษาเล่าเรียน จดจำมามาก ก็ควรจะยกย่องสรรเสริญต่อท่านผู้ที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อยู่ในป่าดงพงไพรที่ตั้งใจ ที่จะเจริญสมถะวิปัสสนา ควรจะยกย่องสรรเสริญอัศจรรย์ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงเนาะ ท่านช่างเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมดีแท้ คือมันก็ดีไปคนละอย่างคนละอันกัน แต่ถ้าหากว่าทั้งจดจำทั้งเข้าใจทั้งประพฤติปฏิบัติตามไปด้วย ยิ่งจะเข้าใจ ไม่ขัดแย้งระหว่างวิชาการกับการประพฤติปฏิบัติทางทางเทคนิค พวกเรานี่มีบุญประเทศไทยของเราเนี่ยมีครูบาอาจารย์สืบทอดมา ถ้าท่านเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมท่านศึกษาจดจำมาจนมาถึงเราจงคิดเปรียบเทียบดูว่า เราอยู่ในความมืด มีคนตาบอดคนหนึ่งถือตะเกียง ส่องแสงมาในความมืด ถือไฟฉายส่องมา แน่นอนว่าตาบอดนั้น เขาไม่เห็น แต่มีแสงสว่างอยู่กับคนตาบอด คนตาดีที่อยู่ในความมืดก็ย่อมมองเห็นแสงสว่าง ที่คนตาบอดถือมา ตาบอดอาจจะตำไม้ชนไม้ชนไล่มานะ แกมองไม่เห็นเพราะแกบอดแต่แกก็มีแสงสว่าง ภาษาพระพุทธเจ้าท่านว่า อันโท ทีปะทาโร คนตาบอดถือประทีปถือตะเกียง เหมือนบุคคลที่ร่ำเรียนจดจำมามากๆแล้วมาสอนคนอื่น แนะนำพร่ำสอนคนอื่นแม้ตัวเองจะไม่ได้กระทำแต่สอนคนอื่นไม่ผิดตามนั้น ก็เหมือนคนถือคนตาบอดถือตะเกียง ส่องทางให้คนตาดีมองเห็นแล้วก็ถือเอาประโยชน์ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าพวกเราโชคดี ไม่ควรจะหลงทางเมื่อมีวิชาการที่สมบูรณ์ ทีนี้พวกเราก็เลยไปหาครูบาอาจารย์หลายถิ่นหลายที่ ไปแห่งหนึ่งท่านก็ว่าอย่างหนึ่ง ไปอีกที่หนึ่งท่านก็ว่าอีกอย่างหนึ่งไปอีกที่หนึ่งท่านก็ว่าอีกอย่างหนึ่งพวกเราก็งง เราไม่ต้องการที่จะให้มันสับสน ก็เอาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนี้แหละมาว่ากันซะก่อน ลองทำตามที่ท่านบอกให้ ท่านทำเป็นสูตรสำเร็จไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ถ้าจะเป็นอาหารก็เรียกว่าอาหารสำเร็จรูปไว้เสร็จ ไม่มีอะไรมากเหมือนมาม่า เพียงแต่ฉีกซองมันออก ใส่เข้าไปในภาชนะเอาเครื่องปรุงที่เขาทำให้เสร็จไว้ในนั้น เอาน้ำร้อนเทใส่กินได้เลย สูตรที่เรากล่าวมานี้ถ้าเราทำตามนั้นก็ไม่มีทางที่จะผิด แต่พวกเรา ไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้แหละ ไปอีกแห่งหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งคิดว่าถ้าพวกเรามีอายุยืนนานตายนะ อาจจะเห็นอีกแปลกๆให้เราทำอย่างนู่นให้เราทำอย่างนี้ทีนี้เราก็ลองมาเป็นคนไม่ฉลาดเกิน แต่ก็จะไม่โง่เกิน ลองทำตามหลักเกณฑ์หลักการที่พระพุทธเจ้าสอนนี้ อาตมาว่ามันจะไม่เหลือเหลือวิสัยของเรา พระพุทธเจ้าของเราท่านเคยตรัสไว้ว่าสัทธัสสะสาวกัสสะสัตถุสาสนังปริโยไคหะ สาวกเหล่าใดที่มีศรัทธา ในสัตถุสาสัตถุสาสนังคือคำสั่งสอนของเราเนี่ย ย่อมจะเป็นผู้เจริญงอกงามในธรรมวินัยในศาสนา วัตโตรุณหนียัง สัตถุสาสนังโอชวันตา คำสั่งสอนของพระศาสดานี้จะอร็ดอร่อยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย สมัยก่อนอาตมาเรียนคัมภีร์ไบเบิล ของศาสนาคริสต์เยเนซิสโยฮันมัทธิวมาระโคลูกาฟิลิปปอยเรียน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 ไปเนี่ย ไม่อร่อย เพียงแต่อยากรู้เรียนไปมันก็เป็นพอภาษาภาคอีสานว่าเจ้าเร็วเจ้าเร็วอยู่บ่แซ่บ แต่ก็อยากรู้เรียนไปมันก็ไม่โดดเดิม พอเรามาจับพระไตรปิฎกอ่าน รู้สึกว่ามันอร่อยเอามากๆเลย โชคดีมากเลยอ่าน อ่า มัชฌิมปนาสมัชฌิมนิกายไปพบเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเล่า เรื่องราวเบื้องหลังของท่านความหลังของท่าน พูดกับโพธิราชกุมารในโพธิราชสูตร ดูก่อนราชกุมาร เรานั้นเมื่อก่อนยังไม่ตรัสรู้เราเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราในจิตในใจเราว่าตัวของเราเองมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพรากความทุกข์นานาประการ มีอยู่รอบด้านในชีวิตเรา ไฉนหนอเราจึงมัวลุ่มหลงแสวงหาเอาแต่สิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพรากความทุกข์นานาประการซึ่งมีอยู่รอบด้าน มาเป็นของเรา เราควรจะแสวงหานิพพานอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่เกษมแห่งโยคะเถิด ดูก่อนราชกุมารแม้เราจะคิดอย่างนี้ แต่เราก็ยังมัวหมกมุ่นสยบอยู่นี่ท่านสารภาพความจริงว่าท่านเองก็หลงอยู่ในกาม และท่านก็อธิบายต่อไปว่าอะไรเล่าคือสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพราก ความทุกข์นานาประการซึ่งมีอยู่รอบด้าน ดูก่อนราชกุมารบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรปศุสัตว์ทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจกองทัพคลังหลวง ทั้งปวงนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพรากความทุกข์ รอคอยอยู่มีอยู่รอบด้าน เราก็รู้ทั้งทั้งรู้แต่เราก็ยังมัวหมกมุ่นสยบจมอยู่กับกาม เพราะว่าเรายังไม่ได้ พบเสพความสุขอื่นที่ยิ่งกว่ากาม คือความสุขอันเกิดจากวิเวกปีติสุขอันเกิดจากวิเวกอันสงัดจากอกุศลธรรมสงัดจากกาม แต่เมื่อใดเราได้พบความสุขอันเกิดจาก ปีติวิเวกสงัดไปจากกามจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว เมื่อนั้นเราก็ปลอดโปร่งเรามีความคิดอย่างนี้ว่า คารวาสเป็นหนทางอันคับแคบ เป็นทางนำมาซึ่งธุลีคือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์ทำให้ชีวิตดีงามบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เหมือนดังสังที่เขาขัดดีแล้ว ถ้าไฉนเสียเราพึง ปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ บวชออกจากเรือนเถิดเพื่อประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ดูก่อนราชกุมาร สมัยนั้นเรายังหนุ่มเทียว เส้นเกศาของเรายังดำสนิท เรายังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย เหมาะที่จะบริโภคกามอันพรั่งพร้อม แต่เราก็ ปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวะบวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนเสียทั้งทั้งน้ำตาหนองหน้าของพระราชบิดามารดาและพิมพา อาตมาอ่านมาถึงจุดนี้ไม่ได้ร้องไห้น้ำตามันไหล ตื้นตันใจในความรู้สึกในการออกจากกามของท่าน สลดสังเวชตนเองว่าเรานี่ ถ้าจะออกไปบวชนี่ มันไม่น่าจะมีน้ำตาร้องไห้สักจดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาเราหรือน้ำตาใคร ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีพระพุทธเจ้ามีทุกอย่าง ท่านออกไปทั้งๆที่น้ำตาหนองหน้าแสดงว่าความรู้สึกในขณะนั้นต้องยิ่งใหญ่เป็น มหิทธารมณ์ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะได้บวชมันสักชาติหนึ่งเกิดมาชาตินี้นี่วันแรกที่เปลี่ยนจากคัมภีร์ไบเบิลมาอ่านพระไตรปิฎก ความรู้สึกอยากบวชมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อร่อยดังที่ว่าสัตถุสาสนังโอชะวันตา คำสั่งสอนของพระศาสดาก็อร่อยอร่อย หลังจากนั้นก็เมา ไปไหนก็หอบไปด้วยอ่านเล่มนั้นเล่มนี้บางวันนี่ ไม่กินข้าวเลยก็ได้ ผิดกันกับการอ่าน คัมภีร์ไบเบิล อ่านตั้งแต่ นู่น Old Testament New Testament อ่านไปอ่านมามันก็ไม่โดดเด่นอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นได้ว่าเราอาจจะมีเชื้อได้สั่งสมอบรมจิตประเภทนี้มา ก่อนที่จะมาถึงอย่างนี้ก็คงจะเหมือนกับเราท่านทั้งหลาย อาตมาว่าพวกเราเนี่ยมีบุญนะทุกคนที่มานี่ มีเชื้อเผ่าพันธุ์แห่งโพธิจิตโพธิวิญญาณ จิตอันพร้อมที่จะรับรู้จิตอันพร้อมที่จะเข้าถึงธรรมนี่เราทั้งหลายได้สั่งสมกันมามิฉะนั้นไม่มาหรอกอยู่ไกลๆเนี่ย เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่แม้จะอยู่ใต้อยู่เหนือ ทีนี้เราก็มาเห็นกันอย่างนี้น่าจะสังเกต บางท่านทุกๆท่านนั่นแหละมาที่นี่ มีแต่คนอยากดีมีแต่คนใฝ่ดีมีแต่คนรักดี แต่มาแล้วอินทรีย์บางท่านยังไม่แก่กล้า ยังไม่เข้มแข็งพอ พอจะตีระฆังมานั่งสมาธิมาฟังเทศน์ฟังธรรม บางท่านครูบาอาจารย์เทศน์อยู่ก็นอนสบายอยู่ในมุ้ง ทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่อะไร ป้าคนนั้นยายคนนั้นตาคนนั้นลุงคนนั้นครูบาอาจารย์องค์นั้นสามเณรรูปนั้น ล้วนแต่รักดีล้วนแต่อยากดี แต่มันมีสิ่งที่เข้าไปครอบงำมีอิทธิพลเหนือจิตใจ คืออินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญากิเลสตัณหาก็เลยมีอำนาจ ครอบงำ ก็เลยสู้มันไม่ได้เท่านั้นเองอย่าไปโกรธไปว่ากันนะ ถ้าจะเป็นได้ก็ชวน ใครอยู่ใกล้หมู่ใครพวกใครชวนกัน ไปลุกขึ้นเถอะ ไปฟังเทศนะ ครูบาอาจารย์ท่านกำลังแสดงธรรม ถ้าเราเหนื่อยก็คิดถึงว่าท่านนี่ทำอะไร ท่านแสดงธรรมให้เรานี่ท่านก็เหนื่อยพออยู่แล้วละแต่ด้วยความเมตตาปราณีสงสารคิดว่าพวกเราทุกคน ไม่ เป็นคนมืดบอดจนเกินไปคงจะพอฟังกันรู้เรื่องจึงตั้งอกตั้งใจมาถ้าอย่างนี้เราค่อยๆชวนกัน เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน ไม่น่าจะไปรังเกียจกันนะ ต้องถือว่าอยากดีด้วยกันแต่มันยังไม่เข้มแข็งพอ มาถึงจุดนี้ก็อยากจะปลุกเราอีกอันหนึ่ง ให้รู้จักใช้มันเป็นประโยชน์ เอาตัณหานี่แหละมาเป็นประโยชน์ เอามานะมาเป็นประโยชน์ เอาทิฏฐิมาเป็นประโยชน์ เอาเกลือจิ้มเกลือหนามยอกเอาหนามบ่อง เอากิเลสมาใช้งานเอาตัณหา มาปรุงเป็นพาหนะมาเป็นเครื่องมือ ที่พระพุทธเจ้าของเราท่าน ตรัสเอาไว้ ตัณหาสัมภวาตัณหาสัมภูตา เราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหานี้ ตัณหานิสยังจะต้องอาศัยตัณหา ตัณหาปหาตพังแล้วจึงละตัณหา ฟังให้ดีนะว่าตรงนี้เราจะเอาตัณหานี้แหละไปปราบตัณหา เป็นการเป็นขบวนการที่แทรกแซงขบวนการ sublimate พูดเป็นภาษาฝรั่งว่า sublimate ถือเอาประโยชน์ในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละ หรือจะพูดที่เขาพูดกันใหม่ๆว่ารีไซเคิลของที่มันเสียหายเนี่ยเอาส่วนที่มันดีขึ้นมา ทำให้มันฟื้นคืนมาเป็นส่วนที่ดี มานะ สัมภวามานะนิสยังมานะปหาตพัง เราเกิดมาพร้อมกับมานะคือความถือเนื้อถือตัว แล้วก็อาศัยมานะไอ้ความถือเนื้อถือตัวนี่แหละ แล้วก็มานะปหาตพังละมานะเข็นฆ่ามันเสีย เอาความถือตัวของเรานี่แหละไปปราบความถือตัวของเรา ฟังถูกไหมนี่ ต้องถูกนะบ่แม่นปึกจนเกินไปดอก บ้าคือสิเก่งแท้ซุ่มนางสับลาบอยู่นี่นั่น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 มานะอติมานะเกินมาห้องมันสิชั่วตายแท้ ซุ่มมุนิปหันใจกินหยัง หันใจเอาลมเอาแรงคือกันในตัวกินเขากำหยัง ก็เรียกว่าใส่น้ำ ถ้วยอ้อเนาะเองเรียกอยู่คือห่างหมาคือกันในมือศพนี่ว่าซั่น เอาอย่างนี้ขึ้นมาซะก่อนหลังจากนั้นก็ ลุกขึ้นมา มาทนมาสู้ นี่ปลุกเราอันนี้ขึ้นมาในสมัยพุทธกาลนะ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเรา ท่านเดินผ่านไปในชนบทแห่งแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุทั้งหลาย ไปถึงป่าแห่งหนึ่ง ท่านก็เลยชี้เล่าให้ฟังว่าภิกษุทั้งหลายในป่านี้ ตรงนี้แหละ แต่ก่อนเป็นเมืองท่านว่าอย่างนี้ คือโลกนี้มันเกิดมา หลายแสนหลายล้านปีมาแล้ว ที่เราอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่งก็ได้ หรือมันอาจจะเคยเป็นวัด ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในสมัยนั้นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งพุทธสาวกรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ มันจึงกลายมาเป็นวัดซ้ำกันเอง ใครจะคิดว่าตรงนี้จะเป็นวัด คงจะเป็นโคกเป็นป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นบ่อนเก็บเห็ด ถ้าป่านนี้มันก็หมดไปแล้วถ้าคนอย่างอาตมาไม่เกิดขึ้นมา อาตมาเกิดขึ้นมามาศึกษาคัมภีร์ไบเบิลมาเปลี่ยนใจเรียนคัมภีร์พระไตรปิฎก ไปสวนโมกไปศึกษาดูไปสังเกตเป็นฆราวาสเป็นฮิปปี้ไปอยู่ตรงนั้นมาวัด หนองประพง ไปเที่ยวดูตามวัดต่างๆเกิดอุดมการณ์เกิดศรัทธารักศาสนาอยากจะให้มีวัด เป็นวัดอุดมการณ์มีป่ามีดงมีนักบวชที่อยู่ในอุดมการณ์ เป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่โลกแก่ศาสนามันคิดขึ้นมา ก็เลยมาขอซื้อที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเจ้าของเขาว่า โอ้ย ซื้อไปเฮ็ดหยังลูกบ่มีเมียบ่มีสิเฮ็ดนาเป็นบอก ลูกไม่มีเมียไม่มีจะเอาไปทำนาทำนาเป็นหรือ ก็บอกเขาว่าจะเอามาสร้างวัด ตรงนี้ดูจะเหมาะเขาหัวเราะ ถ้าจะสร้างวัดจะให้ฟรีๆให้ฟรีๆแปลงนี้ สิบยี่สิบไร่ได้ไปซื้อเพิ่มทางโน้น แล้วตอนหลังเขาซื้อขยายทางโน้น มันเป็นเอง เขาหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ว่าผีบ้า ต้นไม้ที่ท่านนั่งเป็นร่มเป็นเงาน่ะผีบ้าเนี่ยเอามาปลูกนั่นน่ะนะ นั่นน่ะเถาที่มันเป็นเถาไม่ได้เกิดจากตรงนี้ต้นไทรดูดีๆที่ย้ายมาหมดทั้งต้นใหญ่ๆ ผีบ้าปลูกต้นไม้เขาว่า กินก็บ่ได้ปลูกหาสแตกยังต้นให้นะ บางทีเอาข้ามอำเภอมา ย้ายกลางวันกลัวมันจะตายย้ายกลางคืน บางทีนี่ต้นไม้ที่ท่านนั่งต้นกาละเวกเห็นมาจากริมห้วยมาติดโคนอยู่คนเดียว ดันเหือไหลใครหยดใครเห็นเขาก็เดินผ่านไม่มีใครคิดจะช่วยสักคน เราก็ไม่เอ่ยปากช่วยคิดว่าเรามาทำบุญ เราจะปลูกมันขึ้นมา มาขุดมาปลูกนี่จนเจริญขึ้นมาวันหนึ่งมาอยู่ที่นี่ น้ำกินมันไม่มี เขาก็บอกว่า ย้ายเสีย มาอยู่อดอยู่อยากหน่อยบ่หลายตายบ่เบิด หนีซะ นู่นนู่นไปตักน้ำไกลๆ เดี๋ยวนี้สองอำเภอมากินน้ำที่นี่ มันเกิดมีได้อย่างไรน้ำ อธิษฐานใจอยู่ตรงนี้เราไม่มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชคิดว่าถ้าคุณงามความดีได้ทำมาเพียงพอจะเกื้อกูลแก่โลกแก่สังคม ก็ขอให้มันมีน้ำมีท่าขึ้นมาตรงนี้ นี่เรียกว่าสัจฉิ กิริยาสัจจกิริยา ชาวพุทธ ที่เข้าถึงกัลยาณชนยังไม่เป็นอริยชน เป็นกัลยาณชนเป็นสุตตวาอริยสาวก สาวกผู้ได้สดับ ถึงแม้ยังไม่ได้เป็นอริยชน ท่านเรียกว่าสุตตวาอริยสาวโก อริยสาวกสาวกผู้ ประเสริฐเชื่อฟัง เมื่อเกิดอะไรขัดข้องขึ้นมาจะไม่อ้อนวอน เทวดาฟ้าดินเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางออกของชาวพุทธมาถึงจุดนี้คืออธิษฐานสัจจกิริยา ตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าคุณงามความดีมีอยู่สิ่งที่ทำนี้ถูกต้องเพื่อจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกแก่สังคมแก่ศาสนา ขอให้ กำลังแห่งคุณงามความดีนี้ให้มีน้ำมีท่าขึ้นมาในนี้ ไม่เช่นนั้นอยู่ไม่ได้แน่ อยู่ดีๆ พออธิษฐานในนี้มันฝันเห็นเองฝันเห็นน้ำอยู่ตรงนั้นน้ำอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนเขามาเจาะตรงนี้สี่สิบเจ็ดเมตรนี่ไม่มีน้ำพอหยดเลย อาตมาฝันเห็นอยู่ตรงนั้นแหละที่มันไหลอยู่ตลอดนะ บอกเขาว่านี่อยู่ตรงนี้ พอไปเจาะเข้ามานี่ห้าเมตรเท่านั้นเดี๋ยวนี้เปิดไหลเป็นน้ำตกไหลให้เราอาบเรากิน ทั้งหมดนั้นมันก็คงจะเป็นที่บุญนั่นนะนะคุณงามความดีที่ทำไว้วันหนึ่งเคยฝันเห็นที่นี่เป็นวัด มี พระเจ้าเดินไปในชน